สวัสดีค่ะ วันนี้น้องณณากับพี่ไอรินมาทำอะไรคะ
ทำให้อาหารปลาค่ะไม่ใช่ค่ะ
มาให้อาหารปลาอยู่ตลาดสดอำเภอประทาย ว้าว มีนกด้วยนะคะ
ว้า ว
เอาอาหารให้นกหน่อย นกหิวแล้ว
โอเค
นกมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะนั้นน้องณณาเอาให้นกด้วย วันนี้อยู่อำเภอประทายเขามีอาหารปลานะครับเป็นอาหารปลา ถังละ10 บาท ซื้อมากี่ถังคะ
หนึ่งใบ
ซื้อมา1 ใบของพี่ไอเรียนกี่ใบ
ช้อนหนึ่งได้
1 ใบเหมือนกันเนาะ นอกจากนั้นแล้วก็เราก็มีอะไรเนี่ย แล้ว
มีส้มตำ
ว้าว เรามีขนมปังค่ะ
ขนมปัง
ขนมปังเยอะแยะเลย เอาเรามาดูปลากันนะครับ ว้าว ดูปลาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ปลาเยอะแยะเลย
ปลาเยอะแยะเลย นกก็ดูนกพิราบก่อน ดูนกไม่กลัวคนเลยนะครับ <laughs> นกกับคนอยู่ด้วยกันได้
ว้า
เอาอาหารให้นกหน่อย นกหิวแล้วค่ะ
ไง
เอาเยอะจังเลย นกเยอะจังเลย
ดำ
เอาให้มันจะเตะมานะ ดูสิดูสิดูนกสิ มาดูบรรยากาศตลาดสดกันครับ อยู่อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ปลาถึงแล้ว
ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเอาไว้สำหรับ
เจ้าอยากเอามัน
ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ มีปลานะฮะ อยู่ในบ่อน้ำเราก็สามารถให้อาหารปลาได้ อ่ะหาอะไรคะ น้องณณากับพี่ไอรินหาอะไร
มันเจอกล่องอันนี้อ่ะ
โอ้เราเจอกล่องขยะ ไม่เล่นค่ะลูกไม่เล่นมาให้อาหารปลาดีกว่า หยิบขนมปังให้ปลาหน่อย พี่ไอรินพาน้องหยิบขนมปังหน่อย
ให้ไหนอยาก
ฮะ ว้าว อาหารปลานี่คนกินได้ไหมพี่ไอริน
ไม่ได้
คนกินไม่ได้นะแล้วนกกินได้ไหมอาหารปลา
ได้
นกกินได้เนาะแล้วคนกินขนมปังได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ใช่
คนกินขนมปังไม่ได้เนาะขนมปังเอามาให้อะไรวันนี้
ก็ให้ปลา
เอาให้ปลานะ
ค่ะ
ไหนโยนให้ปลาเลยลูก นะครับวันนี้พ่อแซดนะครับพ่อแซดพาแม่บิวมาซื้อขนมปัง ไปทำแซนด์วิชนะครับ ก็เลยแวะพาพี่ไอรินกับน้องณณา มาให้อาหารปลานะครับ ส่วนขนมปังอันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อนะ เป็นขนมปังที่เราตัดขอบออก เพราะว่าเราทำแซนด์วิช นะครับ ก็เลยเอามาให้ปลาต่อเลย
งำเส้นแบบนี้เลยครับ
มันเป็นเส้นเลยครับ มันเป็นเส้นเลยนะครับ เป็นขอบขนมปัง
ขอบใส่กันได้
ใส่กันได้เลย เอาให้ปลาเลยครับ โอ้ยดูนกเยอะแยะเยอะแยะสงสัยมันจะหิวนะครับ เนี่ย
เอาให้นะ
เอาให้นกหน่อย น้องนานาเอาให้นกหน่อยค่ะ เห็นไหมมันมาแล้ว มันมากันใหญ่เลย นะครับ
จะน่าเปลี่ยนกันบ่เปลี่ยน
พี่ไอรินตากให้นกหน่อยนกหิวแล้ว นี่เป็นไงล่ะ <laughs> พี่ไอรินกับน้องนานาวันนี้มาทำบุญนะครับ ให้อาหารนกให้อาหารปลา โอ้ดูบรรยากาศด้านล่างบ้าง ดูปลา
ยังไม่ปิดคลิปเลย
นี่ตัว อันนี้น่าจะมีแต่ปลานิลครับที่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ เป็นไงล่ะครับ
ปวดเดียว
น้องๆ <laughs> น้องๆเป็นไง
ปวดเดียว
โอ้น้องนานาปวดเยี่ยวแล้วครับ เพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวพาน้องนานาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ